เขียวยกแผงในวันนี้นะคะพลาดไม่ได้ค่ะเพราะว่าเราได้คู่หูนักลงทุนนะคะจากรายการคู่หูนักลงทุนแห่งกรุงเทพธุรกิจทีวีค่ะมาอยู่ในรายการกับเราแล้วนะคะคุณเผดิมภพสงเคราะห์และคุณกวีชูกิจเกษมค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
มาเป็นดูโอเลยนะฮะ
สวัสดีครับ
ฮะ
ครับผม
วันนี้นี่มาเยี่ยมเยียน Nation Channel ของเรานะฮะ
ค่ะ
อ่าฮะ
พลาดไม่ได้ที่ต้องถามถึงทิศทางในช่วงบ่ายนี้นะฮะคุณผู้ชมรอดูอยู่แล้วว่า
ครับ อ่าฮะ ครับ
ช่วงเช้าโอ้โหที่ค่อนข้างสดใสบวกไป8จุดกว่าแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
ช่วงบ่ายจะเป็นไงฮะ
คือต่างประเทศกลับมาซื้อซึ่ง
ค่ะ
ครับ
ถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติอยู่เหมือนกันจริงๆเราก็เคยวิเคราะห์เหมือนกันว่าช่วงที่เขามีปัญหาเนี่ยเงินจะโยกกลับมาไหมปรากฏว่าก็โยกกลับมาจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าเรามองการไหลกลับของเงินเนี่ยก็คิดว่าตลาดในช่วงบ่ายก็น่าจะยังคงสดใสอยู่อาจจะสดใสจนไปถึงสิ้นสุดสัปดาห์นี้เลยก็ได้
ผิดปกติ ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่สิ่งที่ความคาดหวังของนักลงทุนตอนนี้ก็คือว่าคาดว่าวันที่ 17 ตุลา
ค่ะ
นะครับเพดานหนี้น่า จะตกลงกันได้แล้วก็สามารถผ่านเรื่องงบประมาณได้แต่ก็อยากจะให้นักลงทุนระมัดระวังนิดนึงในเชิงของการเก็งกำไรนะครับเพราะว่าไม่ผ่านก็ได้นะครับไม่ใช่
ค่ะ อ่า
ว่าต้องผ่านเพราะว่าถ้าไม่ผ่านเนี่ยเขายังมีเวลาเหลืออยู่เพราะว่าทาง
ครับ
รัฐบาลของสหรัฐเองยังมีเงินจ่ายหนี้ได้อยู่
ค่ะ
จนถึงประมาณวันที่ 22-30 ตุลาคมเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ครับ
เขาอาจจะยืดไปจนถึงวันที่ 30 ตุลาก็ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์ว่าสมมติถ้าวันที่ 17 ไม่ผ่านเนี่ยหุ้นจะมีย่อนะครับ
แต่ถ้าผ่านก็ไปต่อ
ถ้าผ่านก็ไปต่อแต่คราวนี้ถ้ามีย่อก็เป็นโอกาสที่ดีในการซื้อ
ซื้อไหมคะ
อืม
เพราะผมยังไงผมก็ยังเชื่อจะยืดเยื้อยังไงก็แล้วแต่แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก่อนสิ้นเดือนนี้ยังไงรัฐบาลอเมริกาคงไม่กล้าที่จะผิดนัดชำระหนี้เพราะคนที่จ้องจะยิงนิวเคลียร์ใส่เนี่ยคือประเทศจีนแน่ๆ
ค่ะ ค่ะ อ่า
อ๋อ
เพราะว่า
เป็นทิศทางสดใสนะคะแต่
ครับ
ใช่ครับ
ทีนี้พอดูภาพรวมจากทางกสิกรไทยแบบนี้แล้วนะคะคุณเผดิมภพต้องกำหนดกลยุทธ์ให้นักลงทุนนิดนึงนะคะ
ครับ
ครับผมก็ play safe ไว้ก่อนก็คือต้องไปเก็งกำไร
ค่ะ
หรือว่าลงทุนในช่วงของสัปดาห์หน้าสัปดาห์นู้นก็เรื่องของผลประกอบการ
ค่ะ
ครับ
นะครับว่าผลประกอบการหุ้นในกลุ่มไหนที่เราคิดว่าน่าจะออกมาดูดีกว่าคาด
อืม
นะครับเราถึงจะเข้าไปลงทุนได้นะต่อเนื่องนะครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวเสริมว่า
ค่ะ
ถ้าจะลงทุนแล้วต้องหาหุ้นที่มันประเภทที่มันราคาหุ้นมันมี upside ที่มากกว่า ผมมองเรื่องของผลประกอบการจะเป็น
ครับ
issue สำคัญในช่วงของต่อจากนี้ไปนะครับ
ค่ะ
ครับ
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับช่วงสัปดาห์หน้าปลายสัปดาห์นี้ต้นสัปดาห์หน้าจะประกาศออกมานะครับซึ่งคงอาจจะเป็นการสร้างความเซอร์ไพรส์เล็กๆนะครับเพราะส่วนใหญ่ทุกคนมองว่าผลประกอบการของแบงก์จะไม่ดี
ค่ะ อืม
อืม
นะครับเพราะส่วนหนึ่งก็คือตัวเลข GDP ที่ลดลง แล้วก็ภาพของการบริโภคการลงทุนที่ลดลง
ค่ะ
อืม
นะครับแต่จริงแล้วเรามองว่ากำไรของกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยยังเติบโตได้ดี 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นการเปรียบเทียบปีต่อปี
อืม
ค่ะ
นะครับหรือแม้แต่อีกกลุ่มหนึ่งที่ดูน่าสนใจก็คือกลุ่ม commodity
Community
สินค้า
Commodity
นะฮะ
โภคภัณฑ์นะครับที่ออกมาดูดีนะครับแต่ว่าผมอาจจะชอบกลุ่มที่มันดูแย่ๆหน่อย
จะมาแล้วเหรอคะ เช่น
คือเดิมมันแย่แล้วมันก็ออกมาแค่ดูดีขึ้นนั่นคือกลุ่มปิโตรเคมีและโรงกลั่น
ครับ โอ้
นะ
อ๋อ
ดีฮะ
ครับกลุ่มปิโตรเคมีโรงกลั่นเนี่ยเป็นกลุ่มที่ ไตรมาส 3 ปีที่แล้วไตรมาส 2 ปีนี้ขาดทุนนะฮะ
ค่ะ
นะครับแต่เราเชื่อว่าการกลับตัวของค่าการกลั่นที่เริ่มมาที่ทางที่ดีขึ้น แล้วก็เศรษฐกิจโลกที่ดีขึ้นเนี่ยผมคิดว่าหุ้นในกลุ่มโรงกลั่นก็จะเป็นกลุ่มที่น่าสนใจ
น่าจะพลิกมามีกำไร
ครับงั้น
ครับ
นะคะ
การเลือกกลุ่มก็สำคัญด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นเทศกาลของการประกาศผลประกอบการครับ
ค่ะเลือกกลุ่มสำคัญ ค่ะแล้วก็ค่ะ
ครับการ เลือกกลุ่มสำคัญการเลือกตัวก็สำคัญเหมือนกันนะฮะอย่างถ้าสมมติว่า
ครับ ครับผม
พุ่งเป้าไปที่กลุ่มแบงก์
ฮะ
คุณเผดิมภพมองว่ากลุ่มแบงก์ตัวไหนโดดเด่นฮะ
คือก็ต้องดูว่าตัวไหนที่ผลประกอบการปีต่อปี คือไตรมาส
ค่ะ
3 ปีนี้กับไตรมาส 3 ปีแล้วยังโตอยู่หรือว่าไตรมาส
ครับ
3 ปีนี้เทียบกับไตรมาส 2 ปีนี้มีการเติบโตคือง่ายๆคือสารเขาเรียกว่า YOY QOQ อะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นการเปรียบเทียบปีต่อปีก็คือธนาคารไทยพาณิชย์
ค่ะ
อืม
ค่ะ
SCB นะครับถ้าเป็นการเปรียบเทียบไตรมาสต่อไตรมาสก็คือกรุงไทยนะครับเราจะคิดว่า
อ่า
SCB กับกรุงไทยเป็นธนาคารใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็
ค่ะ
เสริมจากคุณกวีคือว่าถ้าต่างชาติเข้ามาจริงๆ
ครับ
จริง
คงไม่ซื้อหุ้นเล็กหรอกครับ
ค่ะ
<laughs> คงซื้อหุ้นแบงก์ขนาดใหญ่ก็ตรงกันพอดีก็คือว่าสอดคล้องกับในเรื่องของผลประกอบการที่น่าจะออกมาดีครับ
คงซื้อหุ้นใหญ่ ค่ะ และอย่างกลุ่มปิโตรเคมีกับโรงกลั่นนะคะ
ครับผมก็ในภาพของกลุ่มโรงกลั่นนะครับในขณะนี้ก็คือไทยออยล์กับเอสโซนะครับหรือบางจากเองเนี่ยนะครับ3ตัวนี้เป็น3ตัวที่ไตรมาส
อ่า
3 ปีที่แล้วขาดทุน
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็เอสโซกับท็อปเนี่ยไตรมาส 2 ปีนี้ขาดทุน
ครับ
นะครับก็แสดงว่าในภาพของการฟื้นตัวของกลุ่มโรงกลั่นทั้ง3ตัวนี้ผมมองว่าดูน่าสนใจหมดแต่ว่า
ค่ะ
บางจากอาจจะเป็นหุ้นที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ปรับตัวสูงขึ้น
ค่ะ
อืม
คือไม่ใช่ปรับตัวลดลงคือมันอยู่ลอยอยู่ข้างบนแต่
คือ
ครับ
ที่เอสโซกับท็อปเนี่ย
ราคาลงมา
มันลอยอยู่ข้างล่างนะ
อืม
ค่ะ
ครับแสดงว่าเอสโซกับท็อปจะเป็นตัวที่ดูน่าสนใจ
มี upside
ทั้งหมดนี้ฟังไม่ทันนะฮะ
ค่ะ
ก็ติดต่อ marketing เราได้
ค่ะ
paper ที่เราเขียนหมดแล้ว
ครับ
ของคุณกวีเขียน
ของกสิกรได้
อ่าฮะ
ใช่ใช่นะครับว่าภาพโรงกลั่นเป็นยังไงครับ
นะคะแต่ว่า ค่ะ นอกจากเรื่องของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนต้องยอมรับว่าการศึกษาหาความรู้การอ่านหนังสือเยอะๆ อันนี้สำคัญมากสำหรับนักลงทุน
ครับ
ครับ
นะคะ แล้วก็คู่หูนักลงทุนเนี่ยคือสไตล์นี่เป็นคนละสไตล์กันนะ แต่มีเป้าหมายในการลงทุนเหมือนกันใช่ไหมคะ
อ่าฮะ ครับ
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 อ่าฮะ
เลยเป็นที่มาที่ไปของการจัดรายการคู่หูนักลงทุนแล้วก็หนังสือด้วย
อือฮึ
ฮะ
วันนี้มาเปิดตัวหนังสือใช่ไหมคะ
ครับ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวโชว์หนังสือให้ดู
โชว์หนังสือก่อนเลยนะคู่หูนักลงทุน
นี่ครับ คู่นะฮะเป็นหนังสือเล่มใหม่ของผมนะครับจริงๆออกเล่มแรกเรื่องพอคุณเป็นผลยั่งยืนอันนี้ก็ออกเล่มใหม่มา
ครับ ของผม
ค่ะ
คู่หูนักลงทุนเขียนร่วมกับคุณพเดิมภพ
ครับ
เอ๊ะทำไมคุณพนมภพไม่ใส่เสื้อสีแดงอะคะ
นะครับ
ฮะใส่เสื้อสีส้มสีส้มก็คือ
อ๋อส้ม สีของกสิกรบริษัทหลักทรัพย์
สีหลักอันนี้คือสีหลักทรัพย์
อ่
อืม
อันนี้คือสีธนาคาร
า
ธนาคาร
ค่ะ
อ๋อ
นะครับก็เป็นสีที่อาจจะไม่ใช่เขียวยกแผง
นะฮะ ครับ
ก็
<laughs> ไม่ได้
ค่ะ
<laughs> ครับ
เขียวนะครับก็อาจจะเป็นธีมของบริษัทเรา
แต่จริงๆหนังสือเล่มนี้เนี่ยตั้งใจเขียนออกมาเพื่อที่จะอธิบายความแตกต่าง
ครับ
คือหนังสือเล่มแรกที่ผมเขียนเนี่ยจะเน้นว่าเราเป็นอย่างนี้แล้วก็อธิบายไปทางด้านนั้น
ค่ะ
ครับ
อืม
แต่ว่ามันก็เลยเกิดความไม่ชัดเจนกันเกิดขึ้นว่าในตลาดหุ้นไทยเนี่ยจริงๆแล้วมันมีนักลงทุนหลากหลายรูปแบบ
อืม
อืม
อยากจะมองดูว่าอย่างสไตล์คุณต้นเนี่ยเป็นแบบไหนสไตล์
ครับ
ครับ
ของผมเนี่ยเป็นแบบไหนแล้วมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
อืม อืม
อืมอืม
มุมมองความคิดในเรื่องเดียวๆกันเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลย
อืม
อืม
มุมมองในแง่ของการวิเคราะห์เศรษฐกิจก็ไม่เหมือนกันการเลือกหุ้นก็ไม่เหมือนกันการลงทุนก็ไม่เหมือนกันการถือครองหุ้นก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
รูปเครื่องมือในการที่จะวิเคราะห์ก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
อ๋อ
แล้วทำไมถึงสามารถที่จะไปเจอจุดมุ่งหมายเดียวกันหรือเป้าหมายเดียวกันได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะอธิบายตรงนี้ให้ชัดเจนขึ้น
อย่าง นิยามของคุณกวีเป็น value
เราผมเป็น value investor รู้
ค่ะ
เน้นคุณค่า
กันอยู่เป็นทั่วไป
อ่า
เน้นคุณค่า
ของคุณเผดิมภพล่ะคะ
ก็ Momentum Investor
MI
ค่ะ
MI
ครับ
นะครับก็เป็นสไตล์ที่ทุกคนบอกว่าไม่ใช่เก็งกำไร
อืม อ่าฮะ
ค่ะ
นะครับแต่ละคนบอกว่าผมเป็นนักเทคนิคนักเก็งกำไรไม่ใช่
อืม
นะครับก็คือว่าสไตล์ MI คือว่าเป็น ผมมองว่าทุกจังหวะโอกาสมีเวลาเนี่ย ถ้าเผื่อเราไม่ ถือแบบยาวแบบคุณกวี ผมมองว่าเป็นการเสียโอกาส
ครับ
ค่ะ
อืม
ถือผมว่าแนะนำคือว่าถือแนะนำไปซื้อเนี่ยมันต้องขึ้นในระยะเวลาที่จำกัดนิดนึง
อืม
ค่ะ
อาจจะเป็นเพียงแค่เดือนหนึ่งหรือว่า6หรือว่าครึ่งเดือนต้องมี
อืม
action ในตรง
อ๋ออ๋ออ๋อ
นั้นแล้วนะครับนั้นสไตล์โมเมนตัมเนี่ยจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์คือลงทุนอย่างมีความสุข
ครับ
อืม
นะ
ค่ะ
<laughs> ใน
คือไม่เครียดหมายความว่าโอเคว่าพอผ่านไปแล้วไม่ใช่ว่าถือแล้วอย่างคุณกวีเขาสมาธิดีกับผม
เออ
ค่ะ
ถือยาวเลย
ถือยาวผมคือว่าโอเคว่าจังหวะไหนหุ้นตกเราไม่ควรจะมีหุ้น
ค่ะ
อืม
ในวันไหนที่ทิศทางมันดีขึ้นเราก็ต้องมีหุ้นอย่างเดียว
อืม
อย่างเงี้ยคือเลือกตอบโจทย์ชัดเจนนะครับแล้วก็การเลือกชื่อเลือกกลุ่มเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวัง
ครับ
เป็นสิ่งที่ต้องเลือก
ค่ะ
ครับ
นะครับของคุณกวีอาจจะต้องถือยาวของผมคือถือแบบ โมเมนตัม
ค่ะ
คือตอนไหนเลิกเราก็ต้องเลิกตอนไหนเราเล่นเราก็ต้องเล่น
อืม ครับ
อ่า
ในหนังสือเล่มนี้นะฮะอย่างที่ทราบกันดีคุณกวีเป็น
ครับ
VI
ครับ
ครับ
คุณเผดิมภพเป็น MI
ครับ
อืม
แบ่งคนละครึ่งมาหรือว่า <laughs> อยู่ในเล่มนี้รวมๆกันหมดเลย
ลงหมดเลย
หมดเลย
จริงๆจริงๆคือเราจะแบ่งเป็นเรื่อง
เป็นเรื่อง
อ๋อ
ๆนะครับเราแต่ละเรื่องในมุมมองที่ต่างกัน อย่างเมื่อกี้เนี่ยคุณต้นบอกว่าเขาซื้อเป็นรอบๆนะครับของผมเนี่ยจะไม่ได้มองว่าการถือหุ้นระยะยาวเป็นการเสียโอกาส
ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่โอกาสของผมมันจะอยู่ตรงที่ว่าถ้าหุ้นลงเนี่ย
ค่ะ
แล้วเป็นหุ้นที่เราคิดว่าพื้นฐานดี
อืม
ลงมาเนี่ยผมจะซื้อแต่คุณต้นน่ะก็ไม่เอา
ค่ะ
เพราะว่าหุ้นลงอยู่ฉันจะซื้อทำไม
อ่า
ค่ะ ทั้งสองคนเคยมาดูไหมคะว่าพอสิ้นปีแล้วใครกำไรอัตราส่วนมากกว่ากัน
ครับ
เปรียบเทียบไม่ได้คุณต้นอ่ะ
ต้องเปรียบเทียบเวลา
ค่ะ
คุณต้นแกเอาทุก asset
ค่ะ
อ๋อ
นะครับทุกสินทรัพย์เสี่ยง
อ่า
ของผมเนี่ยจะมาเน้นของสินทรัพย์ปลอดภัยเยอะกว่า
ครับ
อืม
นะครับแต่ว่าก็จะเน้นในเรื่องของหุ้นที่เป็นพื้นฐานดี
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
นั้นเปรียบเทียบกันโดยตรงไม่ได้
ครับ
นะครับดูโงเ่เฮงแล้วกัน
ดูโงเ่เฮงไหม
จริงๆ ถ้าอ่านเล่มนี้ต้องเรียกว่าได้เป็นลูกผสมนะ ได้แนวความคิดที่2แนวแล้วก็ไปประยุกต์ใช้กับตัวเอง แล้วจริงๆ
ใช่
รายการคู่หูนักลงทุนที่ on air ผ่านทางกรุงเทพธุรกิจทีวีเนี่ยมีช่วงหนึ่งซึ่งเป็นช่วงกระดาน
ครับ ช่วงกระดาน
กระดานดำ
เลคเชอร์ด้วย
ดำ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ อันนี้มีการถ่ายทอดผ่านเล่มนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
มีบางส่วนครับบาง
ส่วน
ค่ะ
ส่วนในที่เราสอนก็จะมาเขียนในหนังสือเล่มนี้ด้วยนะครับอย่างเช่นเรื่องการวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงินเราก็
ค่ะ
อืม
มีนะ
อ่า
ครับ
การวิเคราะห์วงจรเศรษฐกิจเนี่ยของต้นเนี่
อืม
อ่า
ยก็จะอยู่ในนี้เหมือนกัน
โอ้โหสำคัญมากเลย
ครับผม
ครับ
ว่าเอ๊ะคุณต้นวิเคราะห์วงจรเศรษฐกิจแล้วเลือกหุ้นแบบไหนของ
อ่าฮะ
ค่ะ
ผมวิเคราะห์งบการเงินแล้วเลือกหุ้นอย่างไรนะครับ
ครับ
ค่ะ
พูดง่ายๆคือคนละเครื่องมือเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
คุณคือถ้า
เออ
กระดานดำนี่มีทั้งสองส่วนเลยมีทั้ง MI
ครับ
ค่ะ
และ VI อยู่ด้วยกัน
ครับ
อ่าฮะ
ค่ะ
ผมเขาวิเคราะห์เศรษฐกิจของเขาไปผม
ครับ
อืม
ก็วิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงินของผมไปคือต่างคนต่างวิเคราะห์กันไป
อ๋อเป็นคนละ แล้วแต่แนวของแต่ละ
ค่ะ
นะครับ
คนนะ
คือจุดเด่นของแต่ละคนก็คือว่าผมจุดเด่นในเรื่องของตัวสไตล์ MI เนี่ยคือต้องรู้วิเคราะห์เศรษฐกิจให้เป็น
ครับ อ่าฮะ
ค่ะ
ของคุณกวีนี่คือต้องรู้ ratio ต่างๆ
อ่าฮะ
ค่ะ
ให้ดีขึ้นเลยครับ
อัตราส่วนทางการ
ครับ
ใช่ใช่
เงิน จะเลือกตัวไหนดี
อ่าฮะ
ของผมมองอัตราส่วนการเงินนี่เป็นเรื่องรอง
อ๋อ
ค่ะ
เรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
ไม่เขาจะเป็นคนบอกมองจากข้างบนลงมา
เป็นเรื่องใหญ่
อ่า
ค่ะ
top down top down
ผมอาจจะมองจากข้างล่างขึ้นไป
อ๋อนะฮะ
เพราะฉะนั้น
มันคนละมุมกัน
แต่ท้ายสุดมันก็มาเจอกัน
มันก็มาเจอกัน
ค่ะ
ครับตัว
ใช่
มุ่งที่กำไรเหมือนกัน
นี้เนี่ยครับคู่หูนักลงทุนอย่างที่บอกไปนะครับเปิดตัวหรือยังฮะ
ครับ
อย่าง
อย่างเปิด
เปิดตัวเมื่อไหร่ฮะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้แล้วนะ
พรุ่งนี้
ครับผม
อ๋อ
ตอนนี้ผมเพิ่งเห็นวันนี้เมื่อกี้นี้
สดๆร้อนๆเลยนะฮะ
ร้อนๆเลย
นี่คือเข้ารายการ
เล่มนี้จะไปเปิดตัวที่งานสัปดาห์หนังสือด้วยใช่ไหม
เอาจะลงพิมพ์ ใช่ครับ
ศูนย์
ครับ
ค่ะ
ประชุมแห่งชาติสิริกิติ
อ่าฮะ
ครับวัน
์นะครับ
ชวนผู้ชมพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ 16 ตุลาคมเวลาทุ่ม 1 ถึง 2 ทุ่ม
ทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่ม
ครับ
ครับผม
มีหนังสือจำหน่ายในงานด้วย
มีครับ
ครับผม
แล้วพอไปซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มาให้ทั้งสองท่านเซ็น
เซ็นใช่
อืม
พร้อม
ใช่ครับ
ชื่อหุ้นด้วยป่ะคะ
คิดประโยคไว้เรียบร้อยแล้วเราจะเขียนอะไร
เขียนว่าอะไร
เราพร้อมลายเซ็น
ค่ะ
นี่ก็มีชื่อหุ้นแน่นอน
นะครับ
อืม
นะครับก็ไปดูชมกันที่ศูนย์ประชุมนะครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้โหต้องเพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนคลับทั้งสองท่านที่ไปได้เลยที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะที่เวทีกิจกรรม
ครับ
อืม
โซนเอเทรียม
ครับ
ครับ
ในวันพรุ่งนี้ทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่ม
ครับ
นะคะก็ไปเจอกันทั้งสองท่านซื้อหนังสือด้วยอุดหนุนแล้วก็ขอลายเซ็น
อืม ครับ
ครับ
พร้อมสอบถามหุ้นรายตัวได้เลยดิฉันเชื่อว่า
อืม
<laughs>
ทั้งคุณผู้ชมเนี่ยต้องไปเจอแล้วก็ไปชมกันเยอะเลย
ครับ ก็เสริมนิดนึงคือรายได้เราทั้งสองคน
ค่ะ
ครับ
นะครับคุณกวีเขาก็จะมีบริจาค
ครับ
หมดนะครับผม
อะไรของเขาอยู่แล้วนะครับผมก็บริจาค
เหมือนหนังสือเล่มที่แล้วใช่ไหม
ใช่
ใช่
คะ
ผมก็มีว่าโอเคจะบริจาคคือทำนี่ก็คือทำเพื่อรู้สึกว่าทำเพื่อของไอ้ความรู้จริงๆ
ครับ ให้ความรู้ ครับ
นะครับมันก็คือถ้าเผื่อใครมาซื้อเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าผมได้นะฮะ
ค่ะ
อืม
ก็คือเราจะเอาเงินทั้งหมดไป
ค่ะ
ไปบริจาค
บริจาค
ครับ
ก็
นะครับ
ก็
คิดไปแล้วว่าเป็นบริจาคอะไร
โอ้
โอ้โหนะ
ค่ะ
ของคุณกวีกันแล้ว
แล้วก็ไปดูตัวจริงเสียงจริงของทั้งสองท่าน
ครับ
แล้วก็ไปดูนะว่าจะลงทุนเป็น
คืนกำไร ค่ะ
VI หรือว่า MI ดีกว่ากัน
อ่าฮะ ครับ
อย่างที่คุณกวีบอกดูโหงวเฮ้งได้
ใช่ครับ <laughs> ว่า
<laughs> แต่ดู
ค่ะ
ใครจะ
ดีทั้งคู่เลยนะ
คือยังไงผมก็มั่นใจว่า
ครับ
MI ดีกว่า MVI
นี่
ผมยังเชื่อ VI ดีกว่า
ค่ะ งั้นสุดท้าย
นะครับ
ครับ
สั้นๆอยากจะให้ฝากคุณผู้ชมนิดนึงนะคะทั้งสองคนเลยค่ะ
ครับก็เดี๋ยวจริงๆหนังสือเล่มนี้มันเป็นสิ่งที่บ่งบอกความแตกต่างระหว่างเราสองคนนะครับแต่
ครับ อืม
ครับ
ว่าสิ่งที่ดีในหนังสือเล่มนี้ก็คือเขียนเล่าประสบการณ์ของเราด้วยนะครับว่า
ครับ
ค่ะ
ประสบการณ์การลงทุนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นยังไง
อืม
แล้วก็ประสบการณ์การลงทุนที่ล้มเหลวว่า
ครับ
ค่ะ
เราเคยผิดพลาดอะไรมาเราก็ใช้ตัวนั้นมาเป็นประสบการณ์ในการที่จะลงทุนต่อไปผมคิดว่ามันเป็นเล่มแรกที่ผมเขียนถึงประสบการณ์ว่าผมเคยขายหุ้นผิดเคยซื้อหุ้นผิดตัว
อ่า ครับ อืม
อืม
ไหนบ้างแล้วทำไมอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ครับผม
ผมคิดว่ามันก็จะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์สำหรับคนที่จะติดตามหรือว่าเป็นแนวทางในการลงทุนให้กับนักลงทุนได้นะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
โอเคของผมก็หนังสือเล่มนี้ก็เล่าจากประสบการณ์ตั้งแต่เริ่มต้นก็คือเป็นนักลงทุนจริงๆเมื่อ20
ครับ
กว่าปีที่แล้ว
โอ้โห
นะครับไม่บอกตัวเลขแล้วกัน <laughs> แล้วถัดมาก็เป็นนักวิเคราะห์หลักทรัพย์
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถัดมาก็มาเป็นผู้แนะนำการลงทุนก็คือ Marketing นะฮะนะครับทั้ง3ส่วนนี้ก็คือว่ามันก็มีทั้งมีข้อดีข้อเสียในเรื่องของการวิเคราะห์หรือการลงทุนนะก็จะเอา3อย่างนี้มาเล่าประสบการณ์และแชร์ไอเดียในหนังสือเล่มนี้ครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็นอกเหนือจากนี้พออุดหนุนแล้วเนี่ยยังได้ทำบุญด้วย
ครับ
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 นะคะถือได้ว่าดีมาก
ครับเอาละครับ
ครับ
ค่ะ
ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงนะ
ครับ
ครับ
ฮะที่วันนี้
ขอบคุณครับขอบคุณ
ผมครับ
มาในรายการของเรา
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
ครับ
ยินดีครับ
ครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมา SME เล็กคิดใหญ่ครับ